ยินดีต้อนรับสู่ JS Car Review วันนี้เราจะพาคุณไปชมรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Ford Ranger ปี สองพันยี่สิบห้า รถกระบะขนาดกลางที่กลับมาอีกครั้งพร้อมความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ที่ดุดันกว่าเดิมใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ทั้งแรง ทั้งฉลาดและใช้งานได้หลากหลายบอกเลยว่าห้ามพลาด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ที่แข็งแรงและบึกบึน ไฟหน้าเลดดีไซน์รูปตัว C อันเป็นเอกลักษณ์พร้อมกระจังหน้าที่ปรับโฉมใหม่ให้ดูดุดันและมีความเป็นรถกระบะมากยิ่งขึ้น เส้นสายบนตัวรถคมชัดและดูสปอร์ต พร้อมความกว้างที่เพิ่มขึ้นทำให้รถดูมั่นคงและทรงพลังไม่ว่าจะมองมุมไหน ด้านท้ายมีโลโก้ Ranger แบบนูนบนฝาท้ายพร้อมฟีเจอร์เล็กๆที่ช่วยให้การใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น เช่นไม้บรรทัดบนฝาท้ายจุดยึดของและช่องจับสำหรับงานช่างเล็กๆน้อยๆ เครื่องยนต์มีให้เลือกหลายแบบตามแต่ละตลาด โดยไฮไลท์อยู่ที่เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร EcoBoost วี หก ซึ่งเป็นเครื่องเดียวกับที่ใช้ใน เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ และ Bronco จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดให้พละกำลังและแรงบิดที่น่าประทับใจ เหมาะทั้งสำหรับลากจูงบรรทุกหรือขับทางไกลได้สบายๆ และถ้าใครอยากได้ความแรงสุดๆ ต้องไม่พลาดรุ่น Raptor ที่มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินทวินเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก ให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยห้า แรงม้าเสริมด้วยช่วงล่างฟ็อกและโหมดการขับขี่แบบออฟโรดเต็มระบบ เหมาะสำหรับคนที่รักการผจญภัย Step Inside ภายในห้องโดยสาร Ranger สองพันยี่สิบห้า มีการปรับปรุงให้ทันสมัยและหรูหรากว่าเดิม วัสดุแบบ Soft Touch เบาะดีไซน์ใหม่และไฟสร้างบรรยากาศในรุ่นสูงสุด เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมหน้าจอสัมผัสกลางแนวตั้งขนาด สิบจุดหนึ่ง หรือ สิบสอง นิ้วรองรับระบบ Sync ซี เอ รุ่นล่าสุดใช้งานลื่นไหลรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบอัปเดตผ่าน โอ ที เอ และหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลที่ปรับเปลี่ยนตามสไตล์การขับขี่ได้อีกด้วย ยังไม่หมดเท่านั้นภายในยังมีพื้นที่เก็บของมากขึ้น เบาะหลังยกขึ้นเพื่อเก็บของได้ มีคันเกียร์แบบใหม่และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาช่วยในการจอดหรือขับในพื้นที่แคบได้สะดวกขึ้น เบาะหลังนั่งสบายกว่าเดิมเพราะตัวถังที่กว้างขึ้น และภายในเงียบขึ้นด้วยวัสดุกันเสียงรอบคัน ในด้านความปลอดภัย Ford ก็จัดเต็มเช่นกัน Ranger ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่มากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลนระบบเตือนมุมอับพร้อมตรวจจับเทรลเลอร์ และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ซึ่งหลายระบบมาให้ในรุ่นมาตรฐานหรือสามารถเลือกเพิ่มได้ ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและการใช้งานแบบมืออาชีพ เมื่อทดลองขับ Ranger ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวล ไม่ว่าจะขับในเมืองทางหลวงหรือเส้นทางลุยๆพวงมาลัยแม่นยำการทรงตัวดีและช่วงล่างเก็บแรงสั่นสะเทือนได้ยอดเยี่ยม โหมดการขับขี่แบบต่างๆสามารถปรับให้เข้ากับสภาพพื้นถนน ไม่ว่าจะเป็นหินทรายหรือหิมะ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ทำได้ดี โดยเฉพาะรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์ EcoBoost ขนาดเล็ก ฟอร์ดจัดการสมดุลระหว่างสมรรถนะกับความประหยัดได้อย่างลงตัว และในเรื่องขององค์การลากจูง Ranger ก็ไม่เป็นรองใครด้วยน้ำหนักลากสูงสุดถึง สามพันสี่ร้อย กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับรุ่น เพียงพอสำหรับเทรลเลอร์เรือหรืออุปกรณ์งานหนักต่างๆ โดยรวมแล้ว Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะขนาดกลางที่น่าสนใจมาก ด้วยดีไซน์ดุดันเครื่องยนต์ทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัยและฟีเจอร์ใช้งานจริงที่ครบถ้วน เหมาะสำหรับทั้งคนที่ใช้งานออฟโรด คนทำงานและครอบครัวที่ต้องการรถที่ทั้งเท่และใช้งานได้รอบด้าน ขอบคุณที่รับชม JS Car Review หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเราครั้งหน้าแล้วเจอกันใหม่ครับ